สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนุพารวย มาแล้วครับ มาแล้วกับเลขทดลองออก แต่ระวังออกจริง งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งวดที่ผ่านมาก็ได้เข้า ห้าสอง กันไปเลยนะครับผม สำหรับเลขทดลองออกจากทางช่อง สำหรับวันนี้นะครับ มาแล้วกับเลขทดลองออก แต่ระวังออกจริง งวดนี้เก้ามาแรง ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป็นเพียงเลขทดลองออก จัดทำขึ้นจากทางช่องช่างนุพารวย วันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปติดตามและไปรับชมการทดลองออกไปพร้อมๆกันเลยครับ คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
นั้นเจ้าหน้าที่จะทำการหมุนภาชนะให้ลูกยางหมายเลขคละกันค่ะเพื่อให้ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้งนะคะซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หกจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่ห้าและหลักที่หกออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะโดยเจ้าหน้าที่จะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะเมื่อประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้วจะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้านะคะและเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะพร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
สองแปดสาม สองแปดสาม ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก สองแปดสาม
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สามและหลักที่ห้าออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก
แปดแปดเก้า แปดแปดเก้า ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก แปดแปดเก้า
รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวนะคะ ซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามหลักที่ห้าและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก
หกแปดเก้า หกแปดเก้า ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก หกแปดเก้า
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก
เจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดสี่ศูนย์ ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก เจ็ดสี่ศูนย์
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ สองพัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หกและหลักที่สามนะคะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว อะไรนะ
เลขทดลองออกรางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ออก ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ฟังอีกครั้งค่ะ เลขทดลองออกรางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ออก ห้าหนึ่ง
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลค่ะ เงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้วนะคะต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสง ที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
เลขทดลองออกรางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ออก หกสองห้าหนึ่งเก้าแปด หกสองห้าหนึ่งเก้าแปด ฟังอีกครั้งค่ะ เลขทดลองออกรางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ออก หกสองห้าหนึ่งเก้าแปด